ก็กราบสวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับทีมงาน BT เจริญมอเตอร์นะครับ อีกตามเคย เป็นพื้นที่นะครับผมที่ทำค่อนข้างยากนะครับ ลูกค้าต้องการ 300 เมตรนะครับผม ต้องเจาะวันเดียวให้เสร็จนะครับ เป็นพื้นที่ที่หินมันร่วงนะครับ ลูกค้าจะทำน้ำแร่นะครับผม จะทำโรงงานนะครับ ทำโรงงานทำน้ำแร่นะครับ ลูกค้าได้สำรวจไว้นะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมีน้ำแร่นะครับ ก็ได้ว่าจ้างทีมงานเรามาเจาะนะครับ ฝนก็ตกทุกวันนะครับผม นะครับ กองหินกองดินนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั้นหินนะครับ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทองผาภูมิ บ่อนี้ขออนุญาตนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย ฝนก็ตกนะครับ ต้องเอาผ้ามาคลุมแอร์นะครับ เจาะกลางฝนนะครับผม เพื่อจะเร่งงานนะครับ ถ้าไม่งั้นฝนตกทุกวันนะครับ เราไปไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผม ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับผมที่สนับสนุนนะครับ ทีมงานช่างตู่บาดาลมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผม ได้น้ำแน่นอนนะครับ แถวนี้หาบ่อบาดาลได้น้อยนะครับ ไม่ค่อยมีบ่อบาดาล ลูกค้าจะใช้น้ำคลองซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะสนใจอยากจะเจาะน้ำบาดาล หรือจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าไปชมผลงานได้นะครับ ในช่องทาง YouTube ช่างตู่บาดาล หรือจะเป็นเพจนะครับ ช่างตู่บาดาลนะครับ ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมกับข้าวนะครับ เพราะตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ สวัสดีครับ